หายากอันดับหนึ่ง สิบบาทที่ลึก งานปีต้นไม้แห่งชาติ FC กรุงเทพมหานครส่งเหรียญมาขาย FC กรุงเทพมหานครส่งเหรียญมาขาย FC ฮักกล่องนี้ก็ จ่ายค่าเหรียญไปราวๆสัก สองพันสองร้อย บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่เบาๆ ไม่มากนัก FC ฮะ สวัสดีเจ้าของกล่องแล้วก็สวัสดี FC ผู้ติดตามช่องของปะปาไม่ว่าจะเป็นนักสะสมเดิมๆที่ติดตามช่องของปะปามาเรื่อยๆหรือว่าเป็นนักสะสมที่เข้ามาประดบประดับวงการเหรียญกษาปณ์บ้านเราใหม่ๆ FC ชักชวนเชิญชวนฮะให้ชาวไทยเราเนาะให้นักสะสมนั่นแหละเข้ามาช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันสนับสนุน FC ฮะเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์นะเหรียญกษาปณ์ไทยเราเป็นอ่า เป็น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 เหรียญที่น่าเก็บสะสมมากๆ FC ฮะมาร่วมด้วยช่วยกันเป็นเจ้าของเหรียญกษาปณ์นะเหรียญไทยเหรียญกษาปณ์ไทยเป็นมรดกโลกเป็น <laughs> โทษทีฮะเป็นมรดกของคนไทยเราโอเคเนาะก็ช่วยกันทุกคนมีสิทธิ์มีค่าเท่าเทียมกันที่จะเก็บสะสมอ่ะนี่คือรายการเหรียญ FC ฮะที่นักสะสมท่านหนึ่งส่งมาปอปาไม่มั่นใจว่าภาพคมชัดหรือเปล่า FC นะภาพคมชัดไหมเอ่ยโอเคเนาะปอปาจะเปิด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 กล่องกันไปดูเหรียญกันไปพูดคุยกันไป ดูสิว่านักสะสมกรุงเทพมหานครท่านนี้ส่งเหรียญอะไรมาฝากปอปาเรามาดูกันสิปื๊ดอ่ะปึ๊บอืมเรียบร้อยตรงนี้อ่ะ อ่ะนักสะสมท่านนี้เขาทุกครั้งฮะเขาจะไม่ลืมนะเทพปาสังเกตดูเขาจะไม่ลืมอ่า นำหมายเลขบัญชีธนาคารและประมาณนี้มั้งแล้วก็รายการเหรียญเขาก็จะเขียนมาคร่าวๆด้วยนะดีมากเลย FC อ่ะปอปาวางไว้ก่อนเนาะเรามาดูเหรียญกันก่อนภาพอาจจะไม่คมชัดนะเท่าที่ปอปาสังเกตดู FC ใช่ไหมพอจะมองเห็นกันไหมเอ่ย พอจะมองเห็นกันไหมเอ่ยมาเดี๋ยวเราเทเหรียญออกมาดูกันว่ามีเหรียญอะไรกันบ้าง ปึ๊บอืมมีได้มาสามชิ้น FC ฮะสามชิ้นสี่ชิ้นมาดูชิ้นแรกมาดูชิ้นแรกกันเลยมาดูชิ้นแรกเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยอุ๊บปะปาจะเปิดยากนิดนึงเนาะดึ๊บอ้าวดันก่อนดันก่อน ฮึบเป็นเหรียญอะไร FC ฮะชิ้นแรกมาดูกัน อ๋อเนี่ย FC ฮะเป็นเหรียญของอ่าองค์พาห้าบาทที่ระลึกเนาะเนี่ย นะ เป็นเหรียญที่นักสะสมกำลัง กำลังเก็บกันสะสมกันอ่ะสำหรับนักสะสมอ่าที่เข้ามาประดับวงการในหมาย FC ฮะนี่อีกเหรียญหนึ่งนะมียอดจำนวนการผลิตก็ราวสักถ้าประปาจำไม่ผิดประมาณหนึ่งล้านเหรียญใช่ไหมแต่ว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะกับนักสะสมบางคนบางท่าน อ่าใครที่อยากเก็บสะสมก็นี่อีกเหรียญหนึ่ง FC ฮะเป็นเป็นที่น่าเก็บสะสมโอเคเนาะวางไว้หลังจากนั้นเรามาดูชิ้นที่สอง FC ฮะชิ้นที่สองเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยอืมอืมปอปาจะเปิดยากนิดนึงปอปาใส่ถุงมือเนาะใส่ถุงมือแล้วจะเปิดเปิดยากนิดหนึ่งตรงนี้เป็นเหรียญอะไรกัน อันนี้เป็นเหรียญอ่า สิบบาทที่ระลึก เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกสภาพก็ถือว่าไม่ผ่านการใช้งานเนาะอ่ะเนี่ย นะใครที่มีสิบบาทที่ระลึกไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ปอปาก็ยังรับซื้อกันอยู่นะยังรับซื้อกันอยู่แล้วก็ชักชวนเชิญชวนชาวไทยชาวไทยเหล่านั้นอ่ะนี่อีก เอฟ ซี ฮะ ที่ระลึกที่ราคาสิบบาทอีกชนิดหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะหากมีโอกาสมีเวลาช่วงนี้เป็นช่วงราคาเหรียญที่ไม่สูงมากนักเป็นโอกาสทองของนักสะสมเหรียญนะโดยเฉพาะบรรดาชาวนักสะสมที่ กำลังเข้ามาเป็นนักสะสมใหม่ๆโอเคเนาะเป็นราคาเหรียญที่ไม่แรงนักมาดูชิ้นต่อมา เอฟ ซี ฮะตรงนี้มีกันอยู่อ่า นี่คือตรงนี้เป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกนะของพระราชินีพันปีหลวงอ่ะแล้วก็ยี่สิบบาทที่ระลึกกาญจนาภิเษกด้วยใส่รวมกันมา เอฟ ซี ฮะ ล้วนแล้วเป็นเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานน่าเก็บสะสมอย่างยิ่งโอเคเนาะ หลังจากนั้นตรงนี้ก็เป็นยี่สิบบาทที่ระลึกเช่นเดียวกันยี่สิบบาทที่ระลึกมาดูกัน เอฟ ซี อ่าเนี่ยอ่ะ นะเป็นสภาพเหรียญใหม่สวยงามกันเลยทีเดียว ยี่สิบบาทที่ระลึกก็ผลิตออกมาเท่าไหร่ เอฟ ซี เจ็ดสิบสองวาระใช่ไหม อ่าเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกสมัยรัชกาลที่เก้าก็มีเยอะพอสมควรเจ็ดสิบสองวาระใครเก็บครบชุดได้นี่ถือว่าเป็นผู้เลิศเลย <laughs> เป็นผู้มีความสามารถเลิศคนหนึ่งเลยแหละนะไม่ใช่น้อยวาระยี่สิบบาทที่เจ็ดสิบสองวาระก็เลยทีเดียว เอฟ ซี โอเคเนาะก็หมั่นพยายามฮะใช้ความอดทนเยือกเย็นเก็บให้ครบชุดเป็นการท้าทายตัวเราเอง เอฟ ซี ฮะตรงนี้เป็นอะไรกันเอ่ยอ่ะอันนี้ก็เป็นเหรียญอืมเดี๋ยวปาดูก่อนนะฮะน่าจะเป็นมีเหรียญตุ๊ดอืมโอ้ เอฟ ซี เนี่ยปาสังเกตแล้วว่าสังเกตแล้วที่ตรงนี้น่าจะเป็นเหรียญเหรียญแบบที่ได้รับความนิยมใน เอฟ ซี เนี่ยเห็นไหมฮะนะชุดนี้ใช่เกือบทั้งหมดเลยมั้งเนี่ยนะเนี่ย เอฟ ซี นะเหรียญเหล่านี้เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม นี่ เอฟ ซี มากันถือว่ามาเยอะกันเลยทีเดียวนะมาเยอะกันเลยทีเดียวมาล็อตนี้ อืมโอเคฮะ เอฟ ซี ฮะ หลักๆเลยที่เราไม่ได้เจอกันนานแล้วใช่ไหม เอฟ ซี ไม่ได้เจอกันนานแล้วประมาณปีเต็มๆสำหรับเหรียญ สิบบาทนิกเกิล ผลิตน้อยที่สุดหายากที่สุดได้รับความนิยมที่สุดในชุดสิบบาทนิกเกิลหรือว่าสิบบาทสีเดียวที่ลึกก็จะเป็น เอฟ ซี ฮะ สิบบาทที่ลึกงานปีต้นไม้แห่งชาติ เนี่ย เอฟ ซี ได้รับความนิยมที่สุดในเหรียญสิบบาทนิกเกิลที่ระลึกนะราคาสูงที่สุดพูดถึงนะฮะก็ไม่ใช่แตะหลักแสนหลักล้านนะแต่ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาซื้อขายสูงที่สุดในชุดเหรียญสิบบาทที่ระลึกโอเคไหมฮะ สิบบาทที่ระลึกงานปีต้นไม้แห่งชาตินะลองลงมาก็จะเป็นครบเจ็ดสิบห้าปีของการลูกเสือโลก เอฟ ซี ฮะหลังจากนั้นก็จะเป็นรู้สึกว่าจะสูสีกันก็เป็นกล้วยไม้นะกล้วยไม้กับของสมเด็จย่า เอฟ ซี ในของสมเด็จย่าอีกเหรียญหนึ่งวาระหนึ่งแล้วก็กล้วยไม้นะราคานี้คู่ขี้สูสีกันมาเลยเนี่ย เอฟ ซี ฮะหลังจากนั้นก็จะมีอะไรเอ่ยฮะมีบ้านบ้านเล็กบ้านใหญ่ก็ไม่เท่าไหร่นะก็จะมาเป็น เจ้าฟ้านักวิจัยอะไรประมาณเนี้ยนะแล้วก็ที่ปอปามาทำใหม่อีกวาระหนึ่งเหรียญหนึ่งก็เจ็ดสิบห้าปีการสหกรณ์ใช่ไหมเนี่ย เอฟ ซี ฮะ ผลิตมาไม่เยอะแสนกว่าเหรียญก็จะมีไปรษณีย์เอ่ยโรงเรียนในโรงเรียนพระจุลจอมเกล้าอะไรประมาณนี้ เอฟ ซี ฮะก็หลายวาระจำไม่หมดละ เอฟ ซี นะเนี่ยเป็นเหรียญสิบบาท ที่ระลึกที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงเลยตรงเนี้ยแล้วนี่เป็นเหรียญนิกเกิลสภาพใหม่สวยงามเลย เอฟ ซี โอเคเนาะเราได้กันมาหลายเหรียญวันนี้ถือว่าเราได้เหรียญเด็ดที่สุดก็จะเป็น กล้วยไม้เออไม่ใช่ เอฟ ซี จะเป็นปีต้นไม้ใช่ไหมเป็นปีต้นไม้อ่าที่เรียกงานปีต้นไม้แห่งชาติแล้วก็เจ็ดสิบห้าปีของการลูกเสือโลก มากันครบครันเลยวันนี้โอเคเนาะว่าปาฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญทุกคนทุกท่านเลยนะ ที่แบ่งปันโอกาสให้ช่องของปาปานั้นได้มีเหรียญเด็ดมาให้ ให้ช่องปาปานั้นแบ่งปันต่อไปนะปาปาฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญทุกคนทุกท่านเลยนะที่ส่งเหรียญหลักๆส่งเหรียญที่วงการนักสะสม อบอกไว้พูดไว้จารึกไว้ว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอะไรประมาณนี้ผลิตน้อยหายากนักสะสมต้องการ เอฟ ซี ฮะ ยิ่งนานวันช่องของปาปาก็ได้รับเหรียญเหล่านั้นเข้ามาในช่องมาประดับช่องของปาปาเป็นช่องเล็กๆแต่ เราก็มีความสามารถที่จะทำให้เจ้าของเหรียญนั้นไว้เนื้อเชื่อใจส่งเหรียญหลักๆให้ช่องของช่องของปาปานับวันก็มีหลายท่านขึ้นปาปาฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญจริงๆเนาะอ่ะ ผ่านไปหลายนาทีผ่านไปหลายนาทีใครมีแบบนี้ เอฟ ซี ฮะปาปารับซื้อนะฮะ ก็ฝากบอกนักสะสมทุกคนทุกท่านเลยนะฮะสำหรับเหรียญที่ระลึกนี่ใช่ไหมก็ไม่ว่าจะเป็น เหรียญหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทที่ระลึกเราก็ยังรับซื้อกันอยู่นะก็ยังรับซื้อกันอยู่แต่ว่าราคาไม่สูงไม่แรงอันนี้บอกตามตามตรงเลย เอฟ ซี ฮะขณะที่ช่วง วงการเหรียญตลาดเหรียญบ้านเรายังผันผวนอยู่เนี่ยนะบางครั้งถ้าหากเหรียญบรรจบครบเข้ามากันหลายๆเจ้าที่ส่งมาซ้อนๆกันเนี่ย ปอปาบอกตรงๆเลยนะว่าบางบางชิ้นราคาที่ซ้อนกันมามากๆเนี่ย ปอปาจะสั่งให้แอดมินนั้นบอกเจ้าของเหรียญว่าหยุดไว้ก่อนได้ไหมตรงนี้นะ คือหนึ่ง เอฟ ซี ฮะปอปาไม่ได้นำเหรียญมาสะสมเองถึงสะสมเองก็คงจะไม่ไหวเพราะเยอะใช่ไหมคือปอปารับมานั้น ต้องมา เปิดลงใน อี พี เพื่อปอปาจำหน่ายขายแบ่งปันออกอีกครั้งหนึ่งช่องของปอปาเป็นช่องรับซื้อเข้าแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญออกไม่ดองทุน เอฟ ซี ฮะเพราะว่าอ่าเป็นเป็นปีที่ตลาดเหรียญนั้นมีราคาผันผวนนะมีราคาผันผวนเราไม่สามารถที่จะดองเหรียญได้ เอฟ ซี นะถ้าใคร ส่งเหรียญเหล่านี้มาบังเอิญมาบรรจบครบกับนักสะสมท่านอื่นชนกันมากๆในช่องของปาปาแอดมินเขาจะขอระงับไว้ก่อนเป็นครั้งเป็นคราวชั่วครั้งชั่วคราวโอเคเนาะก็ ขอบคุณเจ้าของเหรียญฮะที่ฟังปอปาแล้วเข้าใจนะเข้าใจแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันไปด้วยกันทางเดียวกันได้ FC ฮะเดินทางไปร่วมกันนะก็อาจจะรับเข้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บบางครั้งก็จะระงับไว้บ้าง อันนี้ปอปาบอกตรงๆแบบนี้ปอปาไม่อายเคยปอปาเคยบอกแล้วว่าไม่อายแล้วก็ไม่อำแต่เราก็ทำกันมาตลอด เราก็ดำเนินงานกันมาตลอด ฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญทุกคนทุกท่านเลยนะอ้าวอันนี้ก็เป็นเหรียญมาจากรู้สึกว่าจะเป็นเขตอ่าเขตจอมทองนะแถวบางขุนเทียนจอมทองนะกรุงเทพมหานครรู้สึกแถวแถวจอมทองนี่จะมี สองสามท่านละมั้งตอนนี้ถ้าปอปาจำไม่ผิดนะก็เริ่มเข้ามาอีกอีกท่านหนึ่งเหมือนกันอ่ะก็ขอบคุณเจ้าของเหรียญทั้งเขตอ่าจอมทองของเราด้วยโอเคเนาะเอาละ เดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ใครมีเหรียญแบบนี้ FC ฮะปอปารับซื้อนะสิบบาทที่เรียกงานปีต้นไม้หรือว่าจะเป็นห้าบาทลูกเสือโลกนะการสหกรณ์นะแล้วก็โอ้โหรายเหรียญเลยบ้านเล็กบ้านใหญ่เอ่ยฮะกล้วยไม้อาเซียนครั้งที่หก FC สมเด็จย่าชนิดราคาหน้าเหรียญสิบบาทอ่ะตรงนี้เป็นตัวอย่างใครที่มีประปารับซื้อนะหรือไม่ก็เป็นยี่สิบบาทที่ลึกอะไรประมาณเนี้ยโอเคไปเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ขอบคุณเสร็จละไปดีกว่าสวัสดีครับ